Ocean Life City Run 10K Challenge ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งเพื่อเสริมสร้างให้พวกเรา สนับสนุนให้พวกเราหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพด้วยการออกกำลังกาย แน่นอนแล้วครับ วันนี้ ทุกท่านผมมั่นใจว่าเป็นคนที่ดูแลสุขภาพอยู่แล้วไม่งั้น คงไม่ตื่นแต่เช้าตี 4ตี 3มาเพื่อมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ และที่สำคัญคือกิจกรรมที่เป็นการ ชมบรรยากาศ ชมไฮไลท์ของเมืองสุราษฎร์ก็ขอขอบคุณนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับที่เข้ามาป้องอุบัติเหตุให้ทุกท่านดูทำการเสริมสร้างสุขภาพที่ดีในวันนี้ และขอให้ทุกท่าน ที่เข้ามาร่วมได้มีความเพลิดเพลิน มีความสุขกับกิจกรรม และขอให้มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงสืบไปครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณสมชัยอาภรณ์ศิริพงศ์อีกครั้งหนึ่งครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ โอ้โหนะครับขอเรียนเชิญคุณพงศักดิ์จากแก้วครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับและท่านผู้บริหารครับคุณสมชัยอาภรณ์ศิริพงศ์ครับและก็ท่านผู้บริหารครับคุณนันทวัฒน์บุญทันเจริญพงศ์ครับและก็คุณหนึ่งฤทัยนิ่มจินดาครับให้เกียรตินะครับถ่ายรูปบนเวทีนะครับแล้วก็ขออนุญาตมอบของนะครับที่ระลึกนะครับให้กับโรงพยาบาลธนบุรีทุ่งสงครับ เชิญตัวแทนทุกท่านนะครับโรงพยาบาลธนบุรีทุ่งสงครับ โอเคครับถ่ายรูปร่วมกันสักนิดนึงครับผมนะฮะกดไลค์นิดนึงครับกดไลค์นิดนึงครับกดไลค์นิดนึงนะฮะกดไลค์นิดนึงครับผม พวกเราขอเสียงหน่อยแล้ว ขอเสียงชาวสุราษฎร์หน่อยแล้ว โอ้โหสุดยอดเลยครับขอบคุณครับ เอาละครับนะฮะ ตอนนี้นะครับขอเรียนเชิญนะครับผู้บริหารทุกท่านนะครับตรงบริเวณจุดสตาร์ทนะครับจุดสตาร์ทนะครับจุดสตาร์ท